ป้องปิ๊ง
เอาอันนี้ไปเพื่อสำรองไว้นำหามัน
ลองดูว่าจะไปได้กี่วัด
ก็เลยหยุด เราอาจจะมีสถิติ อ๋อ ก็จะถ่ายรูป
วัดสุทัศน์ เรามาวัดสุทัศน์ก่อน
ยังทำความสะอาดอยู่ครับ
<laughs> น่ารักจัง อ้วน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
มันมีคนแก่คนหนึ่งไม่ยอมให้ชื่อน่าจะเป็นเจ้าอ่ะไม่เป็นเจ้าเชียงใหม่
ไม่ใช่นะเข้ามายังไงมันติดต่อได้ไง อ๋อ
สวยมากเลย
ทั้งหลายเหล่านี้ งานสิริมงคล พร้อมด้วย
อ๋อทำพิธีอยู่ อ๋อ วัดนี้จะอยู่ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อเสือ เอาหนีไปแล้ว ค่ะ ประตูหลังไม่เป็นไร ทำไมไม่ห้ามจอด
อืม